ประเทศไทย ดินแดนแห่งสุวรรณภูมิ ดินแดนแห่งทองคำที่แสดงถึงความรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติตั้งแต่อดีตโบราณนานมา เป็นแหล่งพืชพันธุ์อาหารประมงและปศุสัตว์ ทั่วโลกทราบดีว่าประเทศไทยเป็นครัวของโลก เป็นแหล่งที่ผลิตและส่งออกอาหารที่สำคัญของโลก โดยเป็นลำดับที่ สิบเอ็ด ของโลกและลำดับสองในเอเชีย รองจากประเทศจีน ภาคการเกษตรเป็นภาคส่วนที่สำคัญของไทยตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย จะเห็นได้จากระบบการปกครอง สี่ กรมหลักได้เกิดขึ้นได้แก่ กรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนา โดยกรมนาจะดูแลด้านการเกษตรทั้งหมด เมื่อมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ซึ่งเป็นยุคทองของประเทศไทย เกิดการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่ให้มีความทันสมัย และได้มีการปรับเปลี่ยนชื่อและบทบาทของกรมนาตามยุคสมัยต่างๆ ได้แก่กระทรวงเกษตราธิการ กระทรวงเกษตรพาณิชยการ กระทรวงเศรษฐการ กระทรวงเกษตร จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้า ถึงปัจจุบัน ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการเกษตรกรรม การจัดหาแหล่งน้ำและพัฒนาระบบชลประทาน ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ระบบสหกรณ์ รวมตลอดทั้งกระบวนการผลิตและสินค้าเกษตรกรรม เพื่อให้เกษตรกรในประเทศไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีหน่วยงานภายใต้สังกัดจำนวน สิบหก หน่วยงาน ห้า รัฐวิสาหกิจ และ สาม องค์การมหาชน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำนโยบายการพัฒนาภาคการเกษตรสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมในหลายมิติดังนี้ หนึ่ง การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นจนถึงปีพ.ศ. สองห้าหกสาม กรมชลประทานดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำมากกว่า สองหมื่นห้าร้อยแปดสิบเก้า แห่ง กระจายอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศแบ่งออกเป็น โครงการชลประทานขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แห่ง โครงการชลประทานขนาดกลาง แปดร้อยห้าสิบ แห่ง และโครงการชลประทานขนาดเล็ก หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบแปด แห่งโดยสามารถพัฒนาพื้นที่ชลประทานไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบสี่จุดเจ็ดหก ล้านไร่ และสามารถเพิ่มปริมาตรเก็บกักจำนวน แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองจุดหกหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับแผนการดำเนินงานปี พ.ศ. สองห้าหกสี่ มีเป้าหมายการพัฒนาพื้นที่ชลประทานจำนวน ศูนย์จุดสองเจ็ด ล้านไร่ และเพิ่มปริมาตรเก็บกักอีกจำนวน เก้าสิบหกจุดแปดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร รวมทั้งมีการจัดทำที่พักน้ำหลากด้วยระบบแก้มลิงตามพระราชดำริ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่ทุ่งบางระกำและทุ่งเจ้าพระยา ที่นอกจากจะลดความเสียหายจากอุทกภัยแล้ว ยังสามารถใช้เลี้ยงปลาได้ด้วย สอง การส่งเสริมการทำเกษตรสมัยใหม่ เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มช่องทางการตลาด สนับสนุนเกษตรกรให้รวมกลุ่มกันทำการเกษตรแบบแปลงใหญ่ และจัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกร รวมทั้งจัดหาภาคเอกชนเข้ามาเป็นผู้รับซื้อผลผลิตจากกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่โดยตรง สนับสนุนสหกรณ์การเกษตรจำนวน หนึ่งพันสามร้อย แห่ง ให้มีบทบาทเป็นหน่วยธุรกิจร่วมกับภาคเอกชน ภายใต้กลไกกลุ่มสานพลังประชารัฐ เพื่อต่อรองราคาผลผลิตกับผู้รับซื้อ และหาช่องทางการตลาดเพิ่มเติม โดยมีมูลค่าการซื้อขายผลผลิตมากกว่า สอง พันสามร้อย ล้านบาท พัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ หรือ Smart Farmer เพื่อทดแทนเกษตรกรสูงอายุให้มีความรู้ในการใช้เทคโนโลยีมาทำการเกษตร ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด และเพิ่มช่องทางการขายผลผลิตด้วยระบบ e-commerce ให้เกษตรกรสามารถขายผลผลิตทางการเกษตรแบบออนไลน์ ปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จับมือทำความร่วมมือกับแพลตฟอร์มออนไลน์ยักษ์ใหญ่ Lazada และ Shopee ส่งเสริมเกษตรกรเข้าสู่การขายออนไลน์ ตอบโจทย์ผู้บริโภคและสังคมในยุคหลังโควิด สิบเก้า เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ สามสิบ สี่ การแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกร รัฐบาลมอบหมายกระทรวงเกษตรเข้ามาทำหน้าที่เจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างเกษตรกรกับสถาบันการเงินเจ้าหนี้ ทำให้สามารถปรับโครงสร้างหนี้สินเกษตรกรได้มากกว่า สามหมื่นหกพัน ราย ลดภาระหนี้ของเกษตรกรได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาท รวมทั้งได้ร่วมกับธกสและหน่วยงานต่างๆ จัดทำแผนพัฒนาอาชีพให้กับลูกหนี้ดังกล่าว เพื่อให้มีรายได้เพียงพอต่อการชำระหนี้ตามสัญญาใหม่ ห้า แก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรให้มีเสถียรภาพ กระทรวงเกษตรร่วมกับกระทรวงพาณิชย์จัดทำแผนการผลิตสินค้าเกษตรโดยเน้นหลักตลาดนำการเกษตร ทั้งในประเทศและต่างประเทศ แสวงหาตลาดใหม่ที่มีศักยภาพ เช่น รัสเซีย ตุรกี เป็นต้น และขยายสินค้าใหม่ๆในฐานคู่ค้าเดิม โดยเฉพาะประเทศจีน ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานความมั่นคงและความปลอดภัยอาหาร หก ยกระดับคุณภาพสินค้าเกษตร มุ่งเน้นการวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค กระทรวงเกษตรส่งเสริมการทำเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ ให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าที่มีความปลอดภัย ทั้งนี้กระทรวงเกษตรยังส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร เช่น การแปรรูป การเล่าเรื่อง การบรรจุภัณฑ์ ผ่านศูนย์ Agritech and Innovation Center ซึ่งมีประจำอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอย่างยั่งยืน กระทรวงเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนการผลิตทางการเกษตรของประเทศตามความต้องการของตลาด โดยรัฐมีมาตรการลดความเสี่ยงในการทำอาชีพเกษตรกรรม เช่น การประกันรายได้ขั้นต่ำของเกษตรกร การทำสัญญาซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าอย่างเป็นธรรม การทำประกันภัยพืชผล และการสนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำนโยบายการพัฒนาภาคการเกษตรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งขับเคลื่อนนี้ จะทำให้พี่น้องเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีความมั่นคงในอาชีพเกษตรกร และเป็นภาคการเกษตรสมัยใหม่ที่ขจัดความเหลื่อมล้ำและแข่งขันได้ในเวทีโลกอย่างแน่นอนครับ